สวัสดีครับผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ที่ผมจะมาโชว์ท่านด้วยเหรียญทองคำตามที่ผม คลิปที่แล้วที่พูดไว้ว่าวันนี้ผมจะมาโชว์ท่านด้วย สิบ องค์ แต่ปรากฏว่าผมเอามา สิบสอง องค์นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญทองคำแล้วก็เป็นหลวงพ่อ ทุกท่านที่ใฝ่ฝันอยากจะมีนะครับ โดยเฉพาะการเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับ ก็คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ก็คือลูกอา, อาจารย์ของ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งท่านกรมหลวงก็สมัครเป็นศิษย์ของ หลวงปู่ศุขนะครับ หลังจากนั้นทองคำจึงมีการสร้างออกมามากมายนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ที่ผมจะพูดถึงก็คือสำหรับคนที่ ไม่มีสามถึง แล้วก็เป็นกบในกะลาที่ไม่เคยมีโอกาสเห็น หรือ อย่าออกมาคอมเมนต์นะครับ เพราะท่านไม่มีบุญวาสนาที่จะได้มองเห็นนะครับ สำหรับพระล้ำค่าเหล่านี้นะครับ มันต้องสำหรับคนที่มีสามถึงเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมจะโชว์ท่านด้วยเหรียญแรกนะครับ ก็คือปี สองสี่หกหก นะครับ เหรียญรูปไข่ นะครับ เหรียญนี้จะมีความพิเศษกว่าเหรียญอื่น ก็คือตรงที่ด้านหลังนะครับ เป็นยานกลับนะครับ เพราะยานกลับนี่คือหายากนะครับ จริงๆแล้วก็คือโบราณเนี่ยเวลาวาง เวลาวางนะครับ เวลาวางเหรียญลงไปปั๊มด้านหลังนี้ปรากฏว่ากลับ ผิดข้างนะครับ มันจึงมีคำว่าข้างหลังยันถึงกลับนะครับ เพราะฉะนั้นยานกลับนี้ กลับเป็นที่นิยมแล้วก็หายากนะครับ นี่คือยานกลับนะครับ นี่คือองค์แรกนะครับ ส่วนองค์ที่สองนะครับ ผมจะโชว์ท่าน ที่นี่พูดแล้วต้องมีของนะครับ ไม่มีพูดปากเปล่า หรือโกหกนะครับ ผมไม่ใช่เหมือนกับเซียนกำมะลอบางคนเที่ยวคุยแหมมีแต่อัปาก้ากับทองแดงโธ่ ของอย่างนั้นถ้าผมจะเอามีเป็นกระสอบ แต่คนอย่างผมไม่เล่นนะครับ ผมเล่นต้องเล่นของที่สูงสุดและก็ล้ำค่าที่สุด นี่คือข้างหลังยันปกตินะครับ องค์ตะกี้นั่นคือยานกลับนะครับ นี่คือเหรียญที่สอง นะครับ ส่วนเหรียญที่สาม นะครับ เหรียญที่สาม นะครับ นี่คือเหรียญที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยัง ยืนยันนะครับ พระทองคำเป็นพระที่ล้ำค่าที่สุดนะครับ คุณตกเครื่องบินที่ไหนคุณสามารถกลับมาได้นะครับ ไม่ใช่ ทองแดงทองเหลืองอัลปาก้าอย่ามาคุยเลยนะครับ แค่โลหะก็ห่างกันฟ้ากับดินนะครับ ไม่เกี่ยวที่พูดที่ผมไม่พูดถึงเกี่ยวกับตัวหลวงพ่อนะครับ ท่านหลวงพ่อท่านดีอยู่แล้ว ผมเพียงแต่คุยถึงพวกที่ขี้คุยนะครับ เหรียญที่สี่ นะครับ เราจะโชว์ท่านด้วยเหรียญที่สี่ นะครับ เหรียญนี้เหรียญที่สี่นะครับ ก็คืออ่าเหรียญนี้เหรียญที่สี่นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ห้านะครับเหรียญ กรมหลวงนะครับสองสี่หกหกนะครับเป็นเหรียญฉลุนะครับสองเหรียญถึงจะทำได้เหรียญหนึ่งนะครับนี่คือเหรียญฉลุนะครับด้านหน้า และด้านหลัง นะครับ แล้วเหรียญ หลังจากนี้เป็นเหรียญที่หกซึ่งยิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับ เหรียญที่หกนี้เป็นเหรียญหน้ากากทองนะครับหมายถึงหนึ่งเหรียญต้องใช้สองเหรียญ คือหลังจากหนึ่งเหรียญเสร็จก็ต้องเอาอีกเหรียญหนึ่งซึ่งเป็นหน้า แล้วฉลุออกมาแล้วมาทับอีกทีหนึ่งเขาเรียกหน้ากากทองนะครับ นี่ก็ปีสองสี่หกหกนี่คือทองคำทั้งหมดนะครับ สำหรับกุยรัชดาก็ต้องเป็นเหรียญ ทองคำนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ งามๆทั้งนั้นนะครับล้ำค่าทั้งนั้นนะครับ แล้วเหรียญต่อไปนะครับ วันนี้จะมาโชว์ท่านด้วยความอลังการจำนวนนะครับ นี่คือเหรียญที่เจ็ดนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมจะดูให้ท่านดูไปเหรียญที่แปดนะครับ นี่คือเหรียญที่แปด นะครับ ผมว่าบางท่านจะหาสักองค์หนึ่งไปทำยายังยากเลยอย่าพูดถึงว่าจะมีจำนวนมหาศาลขนาดนี้นะครับ เนี่ยต่อไปก็จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกบในกาลาบอกไม่เคยเห็นคุณไม่จำเป็นต้องเห็นคุณไม่มีแต่ผมมีนะครับ เพราะบุญบารมีมาต่างกันนะครับ แล้วก็สามถึงคุณก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอิจฉานะครับ มันอยู่ที่ความที่คนกล้าถึงกล้าเช่า กล้าที่จะนั่นหรือเปล่านะครับไม่เหมือนเซียนพระองค์กรกำมะลอพวกนี้วันวันรอซื้อแต่ของขโมยนะคนมีพระล้ำค่าเหล่านี้เขาไม่มาขายตามตามศูนย์พระหรือตามร้านค้าหรอกครับ เขาต้องให้พรรคพวกที่สนิทขายคนที่สนิทหรืออะไรเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ออกมาขายให้กับพวกแผงพระหรือร้านพระนะครับส่วนกำมะลอที่จะมานั่งรอซื้อไม่มีหรอกครับเหรียญอย่างนี้ไม่ไปหาท่านหรอกครับ นี่คือเหรียญที่สิบเอ็ดนะครับ นี่คือเหยาะๆนะครับถ้าสำหรับกรมหลวงชุมพรผมจะโชว์ท่านได้ถึงสี่สิบเหรียญด้วยกัน เพราะฉะนั้นคลิปหน้าถ้ามีโชว์กรมหลวงชุมพรก็อาจจะเป็นพวกบัวเล็บช้างหรือข้างรัศมีตัดชิด หรืออะไรพวกนี้อีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะผมมีเยอะนะครับ สำหรับทองคำแล้วถ้ามีผมซื้อไม่อั้นนะครับ ใครที่มีทองคำแล้ว มาคุยที่นี่ได้เลย นะครับ เพราะทองคำเป็นที่ยั่งยืนที่สุดคุณก็เห็นอยู่เวลานี้องค์กรกำมะลอที่ พระสมเด็จเบญจภาคีเกทั้งนั้นเวลานี้คนหันเหไม่รู้จะไปทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็คือจะต้องมา ทองคำเท่านั้น ที่จะล้ำค่ายั่งยืน เหรียญนี้เป็นพระที่เล่นง่ายที่สุดตำหนิติเตียนทุกอย่างมันใช้บล็อกเดียวกันเพราะฉะนั้น เหรียญจะง่ายเล่นง่ายกว่าทุกๆอย่างนะครับคุณจะสังเกตผม ผมจะเก็บเป็นเหรียญซะส่วนใหญ่นะครับ ที่วันนี้ที่โชว์ท่าน ก็จะให้ท่านรู้เลยว่า ไอ้ตลอดเวลาที่เล่นกันมาหลายสิบปี องค์กร เซียนกำมะลอพวกนี้ไม่เคยมีความรู้นะครับประวัติศาสตร์ทุกอย่างก็ไม่เคยมีหลักฐานทุกอย่างจับต้องได้ก็ไม่มีนะมีแต่ปากฟังเขาเล่าจำเขามานะครับแต่ สำหรับผมผมทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีหลักฐานที่ไปที่มานะครับผมหวังว่าแฟนๆพระเครื่อง ก็ จะใช้ความศึกษานิดนึงนะครับอย่าไปเชื่อองค์กรกำมะลอทั้งหมดนะครับ พวกนี้เล่นพระเก๊โดยใช้ ผ่านการฟอกพระโดยการผ่านการประกวด แล้วก็บอกว่าเป็นพระแท้จริงๆแล้วมันเป็นพระเก๊ทั้งหมดนะครับคุณคืนได้รีบไปคืนนะครับก่อนที่จะสายเกินไป ผมฟังรู้สึกว่า กำลังจะปิดตัวนะครับเพราะฉะนั้นรีบๆไปคืนซะนะครับคุณหันมาเล่นทองคำมันยั่งยืนกว่าตั้งเยอะนะครับ ขอบคุณครับ